เหรียญ1บาท ครุฑพุทธศักราช 2517 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเหรียญหมุนเวียนที่สำคัญที่สุดของยุครัชกาลที่ทั้งในด้านประวัติศาสตร์ปาน ความนิยมสะสม และมูลค่าตลาดต่อไปนี้คือข้อมูล เชิงลึกทุกมิติ ทั้งจากเอกสารทางการและวงการนักสะสมครับข้อมูลทั่วไปของเหรียญ1บาทพุทธศักราช 2517 รายการรายละเอียดชื่อทางการเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคา 1 บาทพุทธศักราช 2517 ปีที่ผลิตพุทธศักราช 2517 เริ่มใช้จริงช่วงปี 2518 2519 เป็นต้นไปเพื่อใช้หมุนเวียนผู้ออกแบบนายประยูรอุลุชาดะ นักออกแบบเหรียญประจำกรมธนารักษ์ ผู้ผลิตโรงกษาปณ์เดอะรอยัลไทยมิ้นท์วัสดุโลหะนิกเกิลบริสุทธิ์นิกเกิล 100% น้ำหนัก 7.0 กรัมเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 มิลลิเมตร ขอบเหรียญเป็นเฟืองลักษณะพิเศษเป็นเหรียญบาทแบบใหม่ หลังจากยุคโลหะทองแดงนิกเกิลที่ใช้มาแต่ปี 2500 รายละเอียดด้านหน้า ด้านหลังด้านหน้า ประวัติพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรอบขอบเหรียญมีอักษร ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ด้านหลังริวสตราครุฑภาคกลางปีกเต็มกลางเหรียญด้านบนมีคำว่า ประเทศไทย ด้านขวามี พุทธศักราช 2517 ด้านล่างเขียนว่า 1 บาท ใช้เลขไทยทั้งหมดจำนวนการผลิตตามข้อมูลจากกรมธนารักษ์ผลิต ทั้งหมดประมาณ 248,978,000 เหรียญถือว่า น้อย เมื่อเทียบกับเหรียญ1บาทรุ่นอื่นๆ ในยุคใกล้เคียง บางปีเช่น 2520 2525 ผลิตมากกว่า 100 ล้านเหรียญต่อปีเหตุผลที่เหรียญบาทปี 2517 เป็นที่นิยมเป็นเหรียญบาท ครุฑรุ่นสุดท้ายที่ใช้เลขไทย ทั้งด้านหน้าและด้านหลังโลหะนิกเกิลล้วน 100% มีความทนทานและเงางามกว่ารุ่น หลังจำนวนผลิตน้อย และหมุนเวียนจริง เหรียญที่ใช้งานผ่านมือมักสึกมากทำให้เหรียญสภาพสวยหายากถือเป็น รุ่นเปลี่ยนผ่านของยุคการออกแบบเหรียญบาทก่อนเข้าสู่ยุค วัดเบญปี 2520 กระแสจากโซเชียล มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าหายาก และมีการรับซื้อในราคาสูง โดยเฉพาะช่วงปี 2566 2568 ราคาซื้อขายอัปเดต ข้อมูลเดือนตุลาคม 2568 ราคาขายต่อในตลาดสะสมสภาพเหรียญราคาที่พ่อค้าแม่ค้ารับซื้อ ผ่านใช้งานทั่วไป 10-30 บาท 20-50 บาทสภาพสวย ไม่ผ่านใช้งานมาก 50-100 บาท 100-150 บาท สภาพ UNC เงาใหม่ ไม่ผ่านมือ 150-300 บาท 300-500 บาท เหรียญแผ่นขัดเงาเกรดส่งประกวด 600-1000 บาท แล้วแต่เกรดหมายเหตุ ราคามีความผันผวนขึ้นกับ demand ของตลาดและการปลุกกระแสในโซเชียลปัจจุบัน ปลายปี 2568 ในกลุ่ม Facebook และ TikTok นักสะสม เริ่มกลับมารับซื้อที่ราว 20-50 บาทต่อเหรียญแบบใช้งานจริงเหรียญที่ผิวเงาเดิม ไม่มีรอยขีด จะได้ราคาสูงกว่า 2-3 เท่าข้อมูล และผิดพลาดที่มักพบในโซเชียล 1. เหรียญบาทปี 17 หายากที่สุดในโลก ไม่จริงครับเป็นเหรียญที่ผลิตไม่น้อยแต่ไม่ได้หายากสุด 2. ทุกเหรียญมีราคาหลายพันบาท ไม่จริงครับเฉพาะเหรียญสวยเท่านั้นที่ราคาสูง 3. เป็นเหรียญเงินแท้ ไม่ใช่ครับทำจากนิกเกิลไม่ใช่เงิน หรือโลหะมีค่า 4. ธนาคารรับซื้อคืนในราคาสูง ไม่จริงครับไม่มีนโยบายดังกล่าว เป็นเพียงการซื้อขายในตลาดสะสมเท่านั้นสรุปแนะแนวสำหรับนักสะสม1ควรเก็บสภาพดีมาก ไม่ผ่านใช้งาน เพราะเป็นเหรียญที่สะท้อนยุคเปลี่ยนของกษัตริย์ไทย 2 เหมาะกับการเก็บระยะยาว เพราะยังมีแนวโน้มมูลค่าคงที่สูงขึ้น 3 หากต้องการขายควรขายให้ร้าน หรือกลุ่มสะสมที่เชี่ยวชาญ